สวัสดีครับผมนี่มาอีกแล้วหนึ่งเหรียญอันนี้เป็น สายเหนือนะฮะ ซูมให้ดูใกล้ๆ หลวงพ่ออุ่นเมืองนะครับ วัดน้ำฮูอำเภอปายนะจังหวัดแม่ฮ่องสอนเหรียญปีสองห้าสี่สี่ ยี่สิบปีแล้วนะครับสถูป พระนางสุพรรณกัลยานะครับนี่เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองอำเภอปายเลยพระเก่าแก่นะครับเป็นพระเก่าแก่หายากเป็นเหรียญทองเหลือง นะฮะเป็นเนื้อทองเหลืองเหรียญหนานะอ่าเหรียญยุคนี้จะเป็น เหรียญค่อนข้างหนานะครับนี่ หนาหนาสวยเลย นะฮะ เผื่อพี่ๆท่านใดสนใจก็ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับเหรียญสวยทองเหลืองเลย นี่พระคู่บ้านคู่เมืองพระเก่าแก่นะครับเป็นหลักร้อยปีนะเป็นพันปีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เป็นหลักร้อยแน่นอนแล้ว พระเก่าแก่ที่สุด แบบไม่ถึงที่สุดหรอกแต่ว่าเก่าแก่มากมากในประเทศไทยนะครับหลวงพ่ออุ่นเมืองเนี่ย อ่ะเดี๋ยวผม ผมฝากมาดูนี่นิดนึง ถ้าพี่ๆชอบเหรียญนี้ใช่ไหมพี่ๆชอบเหรียญนี้นะ ดูชอบ โอ้โหถูกใจอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดู พาไปดูราคานิดนึง อ่ะเบาเสียงหน่อยซึบอ่ะสมมติพี่ๆดูหลวงพ่อ อุ่นเมืองอยู่ วัดน้ำฮูนะผมอ่านชื่อผิดหรือเปล่าไม่รู้นะอ่ะสมมติพี่ๆดู อ่าเหรียญนี้อยู่พี่ๆทำทำงี้ครับพี่ๆกดเพิ่มเติมนะ กดเพิ่มเติมนะครับ กดเพิ่มเติมเลยแล้วกดนี่ ลิ้งค์สินค้า นะ ปุ๊บมันก็จะเด้งไปเลย ราคารวมส่งแล้วนะพี่ๆหลักร้อยหลักร้อยหลักร้อย อ่า อ่าอย่างนี้สองห้าศูนย์เนี่ยพร้อมส่งนะถ้าสัตว์ส่งอ่าถ้าสั่งเนี่ยผ่านเว็บ ผ่านเว็บไซต์นี้เลยก็ได้นะ ผ่านเว็บ เสียค่าจัดส่งห้าสิบถ้าถ้าจะส่งผ่านไลน์ ทักไลน์แอดไลน์มันมันง่ายไงพี่ก็ไม่ต้องเสียค่าจัดส่งนะพี่ๆ หรือว่าพี่ๆสะดวกก็เอ้ย ขอลดผมทางเว็บไซต์ก็ได้ยังไงก็ได้ถ้าพี่ไม่สะดวกใจว่าเอ้ย ผมก็สามารถทำให้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวสาสามารถทำให้ได้นะพี่ๆจะซื้อทางนี้ก็ได้นะครับ ทางเว็บไซต์แล้วแต่นี่ มีรูปใหญ่มีวิดีโอให้ดูด้วยนะพี่ๆมีรูปใหญ่มีวิดีโอให้ดูด้วย อ่า เนี่ยพี่ๆกดปึ๊กนี่มันเป็นรูปใหญ่แล้วขยายได้อีกเป็นไงโอ้โหทั้งถ่ายรูปถ่ายวิดีโอพระหลักร้อยก็ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอให้ดูทุกอันนะครับ ทุกอันเลยแทบจะทุกอันเลย อ่ะพี่ๆมานี่นิดนึงอันนี้คลิกลิ้งค์เพื่อเพื่อนสมมุติพี่เอ้ยชอบองค์นี้ดูราคาแล้วแคปมาแคปหน้าจอมานะ อ่าพี่ๆจะเปิดไลน์นี้แต่ว่าไลน์ของผมเองมันมันเปิดไม่ได้นะ <laughs> มันเป็นเพิ่มเพื่อนไม่ได้ละเพราะว่า ผมเพิ่มตัวเองไม่ได้นะอ่ะ พี่ๆ add ไลน์ cap แล้วส่งบอกเฮ้ยพี่ชอบสินค้านี้มากเลยพี่ชอบองค์นี้มากเออน้องพี่รับนะอะไรอย่างเงี้ยพี่ๆไม่ต้องมาปิดตรงตรงหน้า YouTube นะครับเพราะว่าผม มันตอบโต้ยากบางทีมันไม่ขึ้นมันไม่ขึ้นด้วยแล้วไม่รู้จะสื่อสารกันยังไงด้วยครับพี่ๆมันค่อนข้างสื่อสารยากนะแต่ถ้าเป็นไลน์มันจะสะดวกกว่าหรือว่าทาง Facebook ก็ได้ นะพี่ๆ Facebook ก็มีนะพี่ๆกดเพิ่มเติมเนี่ยมันจะมีบอกเลย Facebook TikTok ไม่ค่อยได้เล่นนะพี่ๆไม่ต้องส่งไปนะครับ แต่ Facebook อาจจะตอบช้าหน่อยเพราะว่าแชทมันเด้งช้านะครับค่อนข้างช้าแต่พ่อค้าตอบทุกคนนะพ่อค้าจะพยายามตอบทุกคนบางทีแชทมันไม่เด้งนะครับ อ่ะแล้วเดี๋ยวพี่ๆผมพาไปดูเครดิตนิดนึง สั่งผ่านเรานะพี่ๆไม่ต้องกลัว อ่ะผมพาไปดูหน้าร้านนิดนึงอ่ะเข้านี่ใช่ไหมพี่ๆกด เด้งจุดสามจุดปุ๊บนี่ จุดสามจุดตรงหัวมุมนี้ตรงนี้นะมัน หน้าจอผมไม่ใช่ นี่นี่ตรงนี้นะนี่ ให้ดูนี่ตรงนี้ไม่ใช่ตรงข้างบนนะตรงนี้อ่ะ ปุ๊บพี่ๆจะเห็นนี่เลย status ร้าน อ่าร้านอ่ะร้านค้าอัปเดตมาตั้งแต่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์สองห้าห้าเจ็ดเป็น ยี่สิบสองเมษายนสองห้าหกเจ็ดนะพี่ๆสิบปีแล้วอ่าทำอ่าขายขายมาสิบปีแล้วนะพี่ๆสินค้าทั้งหมดมีแปดร้อยกว่าชิ้นนะครับยังไม่รวมที่แบบเราลูกค้าต้องการให้ลบลบออกก็มีเพราะว่าเขานำไปขายต่อก็มีนะเยอะเหมือนกัน นะฮะ อ่ะพี่ๆสนใจก็ add ไลน์ ไอ ดี ฝากกดไลค์กด subscribe ไว้ก็ได้พี่ๆเพราะว่าพี่ๆจะได้ของถูกของไม่แพงมากแล้วของส่งตรงนะพี่พี่ๆได้ของส่งตรงเวลาอ่า สั่งวันอ่าโอนวันนี้ส่งพรุ่งนี้นะฮะยกเว้นจะอ่าผมจะติดธุระหรือว่าอะไรผมก็จะแจ้งไว้ก่อนนะพี่ๆว่าผมจะแจ้งไว้ก่อนเฮ้ยเดี๋ยวผมไม่ทันนะพี่ผมอาจจะเป็นวันรุ่งขึ้นพี่พี่ค่อยสะดวกโอนมาพรุ่งนี้แล้วกันอ่า ผมจะแจ้งไว้ก่อนเลยแต่ส่วนใหญ่จะส่งส่งทุกวันนะครับถ้า สั่งวันนี้ก็ส่งพรุ่งนี้ อ่าโอนวันนี้นะไม่มีเก็บเงินปลายทางนะพี่ๆเพราะว่าปัญหามันเยอะขี้เกียจเพราะว่าสั่งบางคนสิบเจ้าเราสองสามเจ้าเราสั่งไปแล้ว ไม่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 ได้อ่าเขาไม่รับอย่างเงี้ยไม่รับก็มีมีก็คือสั่งเล่นนั่นแหละอืมก็คือสั่งเล่นสั่งเอาสนุกไปแหละแล้วก็เราก็ต้องรับผิดชอบร้านค้านะเราก็ต้องรับผิดชอบจ่ายเงิน ค่าขนส่งเองซึ่งมันกำไรเราบางมากนะ สองเราขายพระองค์สองร้อยสามร้อยอย่างเงี้ยค่าส่งอีกห้าสิบบาทและเข้าไปแล้วเงี้ย มันก็น่าเศร้า <laughs> นะพี่ๆนะ นี่พี่ๆท่านใดสนใจชอบนะทักมาบอกได้นะ add ไลน์ ไอ ดี มาบอกได้นี่เป็นไง เพอปะโอ้โหเหรียญสวยมากสวยวิ่งเลยนะพี่ๆยี่สิบปีแล้วเหรียญน่าสะสมนะครับโอเคครับวันนี้ผมยังไงผมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมนิดนึงเนาะไม่ ไม่เสียเงินด้วยพี่ๆไม่เสียเงินเลยนะพี่ๆกดเป็นกำลังใจให้น้องๆนะครับ ขอบคุณมากครับพี่ๆสวัสดีครับ